อ่ะบันทึกแล้วนะครับ สิบ สิบเอ็ด สิบเอ็ดคนละเข้ามาวันนี้ วันนี้วันที่ ยี่สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เรามาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ในวิชาพชศูนย์สามศูนย์เก้า เทคนิค และเครื่องมือใช้ในการพัฒนาชุมชน นะครับ เราเรียน บทที่หนึ่งไปแล้ว บทที่สองไปแล้ว วันนี้เราจะมาพบกันในบทที่สาม เรามาทบทวนกันสักหน่อยดีไหมว่า สองบทที่เราผ่านมาเนี่ยเราเรียนอะไรกันไปบ้าง ในหน่วยที่หนึ่งนะครับ ในหน่วยที่หนึ่งเนี่ยของเราเนี่ยก็ได้เรียนเกี่ยวกับ ความหมายความสำคัญนะครับ รูปแบบแนวทางคำจำกัดความ นะครับ เกี่ยวกับเรื่องเทคนิคและเครื่องมือในการพัฒนาชุมชนให้รู้ว่าความหมายของ เทคนิค และเครื่องมือในการพัฒนาชุมชนคืออะไร อะไรคือเทคนิค อะไรคือเครื่องมือ นะครับ อันนั้นเป็นในหน่วยที่หนึ่ง นะครับ ทีนี้ในหน่วยที่สองที่เราเรียนกันเมื่อวานนี้นะครับ คือเมื่อวันที่ยี่สิบห้า เอ่อ ก็เราได้มาเรียนกันเกี่ยวกับเรื่องนะครับ รูปแบบแนวทางในการพัฒนาชุมชนนะครับ แล้วก็ใน บทบาทหน้าที่หน่วยงานที่เกี่ยวข้องโดยตรง และบุคลากรที่ รับผิดชอบโดยตรงเกี่ยวกับเรื่องงานพัฒนาชุมชนนะซึ่งเป็นหน่วยราชการก็ได้แก่กรมการพัฒนาชุมชนนะครับ ที่สังกัดในกระทรวงมหาดไทย แล้วก็บุคลากรที่รับผิดชอบงานพัฒนาชุมชนในระดับตำบลหมู่บ้านนะครับ ในระดับพื้นที่เนี่ยก็จะได้แก่พัฒนากรนะครับ ซึ่งในรายละเอียดเนี่ยก็ได้ส่ง ให้นักศึกษาทางกลุ่มไลน์ทาง Facebook อัพ อัพโหลดขึ้นไปอยู่ทางเพจนะครับ แล้วก็ใน Google Classroom เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็แล้วก็ในส่วนที่ ภารกิจที่เรามอบหมายไปก็จะเป็นแบบทดสอบย่อยรายหน่วยนะครับ หน่วยที่หนึ่งแล้วก็ส่ง ให้แล้วนะครับ ก็ลองเอาไปทำดูกันก่อน แต่ว่าวิธีการส่ง อาจารย์เดี๋ยวมีจะส่งอย่างไรนะครับ เดี๋ยวจะแจ้งให้ทราบอีกทีหนึ่ง คาดว่าเดี๋ยวจะให้ลองทำใน Google Classroom นะครับ มีแบบสอบถามแล้วก็จะมีข้อสอบ ทดสอบย่อย ในรายวิชาของหน่วยที่หนึ่งเนี่ย เดี๋ยวจะใส่ไว้ให้ใน Classwork นะครับ ในทาง Google Classroom แต่ตอนนี้ยังทำไม่เสร็จในรายละเอียดเกี่ยวกับเรื่องแบบทดสอบย่อยที่ส่งให้ลองทดสอบลองทำกันดูในหน่วยที่หนึ่งนะครับ ก็ลองดาวน์โหลดไปแล้วก็ลองเอาไปทำกันดูก่อนนะครับ ว่า ในเนื้อหาในหน่วยที่หนึ่งเนี่ยที่เราเราได้เรียนไปเนี่ยนะครับเรามีความรู้มากน้อยแค่ไหนนะครับ แล้วก็สามารถแยกแยะได้หรือไม่ว่า สิ่งใดคือเครื่องมือสิ่งใดคือเทคนิคในการ พัฒนาชุมชนนะครับ เมื่อวานนี้เมื่อวานนี้เราคุยกันเรื่องอะไรบ้างในหน่วยที่สอง หน่วยที่สองคือกระบวนการพัฒนาชุมชนนะครับเดี๋ยวเราลองมาทดสอบเรามาทบทวนกันดูในในช่วงต้นของการเรียนการสอนในวันนี้นะครับเราได้ต่อไปในหน่วยที่สาม ในวันนี้เลยนะครับเดี๋ยวเรามาทบทวนดูในหน่วยที่สองเมื่อวานเราได้เรียนอะไรกันบ้าง นะครับ นะครับอันนี้ก็จะเป็นหน่วยที่สองเกี่ยวกับเรื่องกระบวนการพัฒนาชุมชน ก็รู้แล้วว่าพัฒนากรเนี่ยมีหน้าที่อะไรนะครับรูปแบบแนวทางการพัฒนาชุมชน มีอะไรบ้างแล้วก็สำหรับเรื่องโครงการพัฒนาชุมชนอย่างยั่งยืนเนี่ย มันจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับ ในภาคเอกชนนะครับในภาคเอกชนเนี่ยเขาก็จะมี รูปแบบแนวทางกระบวนการพัฒนาชุมชนซึ่งลงไปดำเนินการในพื้นที่นะครับเป็นกิจกรรมที่เขาคืนกำไรให้สังคมนะครับเดี๋ยวมีหน่วยงานทางบริษัททางภาคเอกชนที่เขา ดำเนินการเนี่ย นะครับเขาทำกันอย่างไรเดี๋ยวเดี๋ยวจะมี วิดีโอคลิปนะครับเป็นภาพเคลื่อนไหวมาให้ดู ช่วงช่วงช่วงแรกในก่อนก่อนที่เราจะทบทวนก่อนที่จะเข้าสู่หน่วยที่สามนะครับ เราพูดกันแล้วนะครับในเมื่อวานเนี่ยในหน่วยที่สองเนี่ยขั้นตอนที่หนึ่งของกระบวนการพัฒนาชุมชนกระบวนการคือการดำเนินงานเป็นลำดับนะครับเป็นลำดับเป็นขั้นตอนนะครับ เป็นลำดับเป็นขั้นตอนว่า มีอะไรบ้างขั้นที่หนึ่งลำดับที่ขั้นที่หนึ่งคืออะไรลำดับสองคืออะไรนะครับโดยเฉพาะเน้นการมีส่วนร่วมของ คนในชุมชนและ เจ้าหน้าที่ที่ ลงไปร่วมดำเนินการนะครับคือนักพัฒนาชุมชนคือพวกเราเนี่ยแหละ ที่ไปดำเนินการในพื้นที่นะครับกระบวนการขั้นที่หนึ่งคือการศึกษาชุมชน เป็นการเสาะแสวงหาข้อมูลนะครับข้อมูลทุกอย่างเศรษฐกิจสังคมการเมืองการปกครองความเป็นอยู่ นะครับว่าชุมชนเนี่ยมันมี อะไรบ้าง นะครับเป็นข้อมูลทางด้านกายภาพข้อมูลทางด้านวัตถุข้อมูลทางด้าน สังคมข้อมูลทางด้านคุณภาพชีวิตอะไรต่างๆนะครับซึ่งในการศึกษาเนี่ย มันจะต้องมีการสำรวจสัมภาษณ์สอบถามนะครับการสำรวจแบบเป็นทางการแบบสำรวจแบบเป็นทางการแบบสัมภาษณ์แบบเป็นทางการการสังเกตแบบเป็นทางการหรือว่า สัมภาษณ์แบบไม่เป็นทางการการสังเกตแบบไม่มีส่วนร่วมอะไรต่างๆนะครับซึ่ง เอ่อก็ได้พูดให้ฟังไปละ นี่ในเรื่องการศึกษาชุมชนเนี่ยเพื่อที่จะให้รู้ปัญหานะครับปัญหาของชุมชนว่า ปัญหาที่ ที่ที่ชุมชน มีอยู่เนี่ยคือมีปัญหาอะไรบ้างนะครับทีนี้ในขั้นตอนที่สองนะครับขั้นตอนที่สองของกระบวนการพัฒนาชุมชนเนี่ย ก็คือการให้การศึกษาแก่ชุมชนนะครับ การให้การศึกษาแก่ชุมชนเพราะว่าพอเรารู้สภาพปัญหาของชุมชนแล้วเราก็จะต้องร่วมกันวิเคราะห์กับประชาชนนะครับคนในชุมชนเนี่ยโดยใช้วิธีเวทีประชาคมเพื่อที่จะให้คนในชุมชนเนี่ยเขาได้รับรู้ว่าปัญหาของเขาเนี่ย คืออะไรแล้วก็สภาพการสภาพความเป็นอยู่ของชุมชนที่ ของเขาเนี่ยว่ามีปัญหาอะไรแล้วก็ยอมรับว่าเป็นปัญหาของชุมชนเพื่อที่จะให้เกิดความตระหนัก มาร่วมกันแก้ปัญหานั้นต่อไปนะครับ ซึ่งพอมีปัญหาแล้วเราก็ต้องมีวางแผนโครงการในขั้นตอนที่สาม ขั้นตอนที่สามของกระบวนการพัฒนาชุมชนก็คือการวางแผนงานโครงการ โดยให้ประชาชนนะครับคนในชุมชนเนี่ยมาร่วม ตัดสินใจร่วมกำหนด แนวทางการแก้ไขปัญหา นะครับแล้วแล้วก็มาจัดลำดับความสำคัญของปัญหาโดยประชาชนในคนในชุมชนเนี่ยจะต้องเป็นผู้ตัดสินใจที่จะแก้ปัญหาของเขาเองนะครับว่าจะแก้ปัญหาใช้วิธีการอะไรใช้แนวทางไหนก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งในการดำเนินงานโดยเน้นการมีส่วนร่วมของประชาชนภายใต้ขีดความสามารถของชุมชนนะครับถ้าขีดความสามารถของชุมชนเนี่ยมัน มากเกินไปนะครับ ไม่สามารถ ทำได้นะครับถ้าเกินขีดความสามารถของประชาชนเนี่ย ก็ต้องแสวงหาความช่วยเหลือจากภายนอกนะครับซึ่งการวางแผนงานโครงการเนี่ยโดยเฉพาะอย่างยิ่งในชุมชนในปัจจุบันเนี่ยเวลาเราทำแผนชุมชนเนี่ยมันก็จะมีโครงการ มีอยู่สามรูปแบบด้วยกันนะครับก็คือโครงการประเภทสามารถทำเองได้เลยหนึ่งคือทำเอง สองโครงการประเภทที่จะต้องร่วมทำงานนะครับก็คือ ทำเองมันขีดความสามารถของชุมชนก็แสวงหาหน่วยงานภาคีการพัฒนาเนี่ยมาร่วมนะครับมาร่วมสนับสนุนมาร่วม ทำขอความช่วยเหลือจากภายนอกบางส่วนแล้วก็ชุมชนทำเองด้วยร่วมทำนะครับเป็นโครงการประเภทร่วมทำและโครงการประเภทที่สาม นะครับ โครงการประเภทที่สามนี่ก็คือคือโครงการที่เป็นความสามารถของประชาชนเป็นความสามารถของคนในชุมชนไปมากแล้วนะครับ ก็ ต้องขอความช่วยเหลือขอรับสนับสนุนงบประมาณขอรับการสนับสนุนความช่วยเหลือจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องจากทางภาคราชการทางองค์กรองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นมาร่วม ให้การความช่วยเหลือในโครงการประเภทที่สามนะครับอันเน้นย้ำอีกทีนะครับในเรื่องการวางแผนงานและโครงการเนี่ยจะมีโครงการอยู่สามประเภทนะแบ่งเป็นสามประเภทคือโครงการประเภทที่หนึ่งทำเองได้เลยโครงการประเภทที่สอง บ้านร่วมกับทางราชการและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องร่วมกันทำแล้วก็โครงการประเภทที่สามก็คือหน่วยราชการหรือองค์กร องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นองค์กรภายนอกอ่ามาร่วมอ่าดำเนินการให้นะครับ กระบวนการขั้นที่สี่ คือการดำเนินงานตามแผนงานและโครงการ เมื่อเราวางแผนไปแล้วนะครับ เมื่อเราวางแผนงานและโครงการไปแล้ว จะต้องมีการรับผิดชอบนะครับ มีผู้รับผิดชอบในการดำเนินงานตามแผนการที่ตกลงกันไว้ ซึ่งนะครับผู้ที่ช่วยเหลือสนับสนุนจะมีสนับสนุนในสองลักษณะก็คือสนับสนุนทางด้านวิชาการนะครับ แล้วก็สนับสนุนทางด้านกระตุ้นให้เขามีส่วนร่วมในการปฏิบัติงานนะครับ จะมีอยู่สองประเภทด้วยกัน คือช่วยทางด้านวิชาการให้คำแนะนำแล้วก็ส่งเสริมให้ประชาชนเขาไม่มีส่วนร่วม ซึ่งบทบาททั้งสองบทบาทเนี่ยนะครับ จะเป็นบทบาทของนักพัฒนาชุมชนก็คือพวกเรานี่แหละ ที่เข้าไปช่วยกันช่วยชุมชนเขานะครับ เวลาลงไปปฏิบัติงานเราก็จะต้องมีทั้งสองบทบาทหน้าที่นี้เลยนะครับ ถ้าทางวิชาการเนี่ยถ้าทางนักพัฒนาคือพวกเราเนี่ยไม่มีความรู้มากพอที่จะไปสนับสนุนเขาอย่างยกตัวอย่างเช่นความรู้ทางด้านการเกษตรทางด้านการเพาะปลูกนะครับ ทางด้านการแก้ไขปัญหาโรคติดต่อของพืชผลผักที่อยู่ในหมู่บ้านอะไรต่างๆเหล่านี้เราก็มีหน้าที่ไปประสานนะประสานให้ผู้ที่เขามีความรู้ความสามารถนะครับ ทางด้านเฉพาะด้านทางด้านมาช่วยแก้ปัญหา อันนี้ก็เป็นหน้าที่ของเราอีกหน้าที่หนึ่งนะครับแทนที่เราจะให้คำแนะนำเขาโดยตรงเลย ถ้าเราไม่รู้เราก็ต้องไปหาผู้รู้มามาช่วยสนับสนุนเขา ขั้นตอนสุดท้ายนะครับ ขั้นตอนที่ห้า กระบวนการขั้นที่ห้า คือการติดตามประเมินผล แน่นอนเวลาเราทำงานอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราจะวัดความสำเร็จของการดำเนินงานว่าดำเนินการไปแล้วอย่างไร มีผลสำเร็จอย่างไรนะครับ เพื่ออะไรครับ เพื่อที่เราจะได้เอาปัญหาอุปสรรคที่เราพบเนี่ยในการแก้ไขปัญหาเนี่ยเอามาประเมินผลว่าเราแก้ไขปัญหาได้ไหม เราพัฒนาและประสบความสำเร็จมากน้อยแค่ไหนนะครับ เมื่อเรารู้ปัญหาแล้วอุปสรรคที่เราพบเนี่ยเราจะแก้ไขอย่างไรนะครับ โดยวิธีการเนี่ยก็คือมีหลากหลายวิธีที่เราจะประเมินผลนะครับ มีเครื่องมือเราก็ต้องใช้เครื่องมือในการพัฒนาชุมชนเครื่องมือในการประเมินผลที่ดีที่สุดนะครับ คือการวัดความสำเร็จว่าคนในชุมชนเนี่ยมีความเป็นอยู่ดีขึ้นมากน้อยเพียงใด เครื่องมือที่สำคัญที่สุดในการวัดคุณภาพชีวิตของคนในชุมชนที่มีอยู่ในปัจจุบันนี้นะครับ ก็คือการสำรวจข้อมูลความจำเป็นพื้นฐานนะครับของของคนในชุมชน ซึ่งทางกระทรวงมหาดไทยนะครับก็ซึ่งเป็นหน่วยงานหลักนะครับ ที่จะดำเนินการสำรวจข้อมูลความจำเป็นพื้นฐาน หรือที่เราเรียกว่าจปฐนี่แหละเป็นประจำทุกปีนะครับ โดยมีคณะทำงานบริหารการจัดเก็บข้อมูล ความจำเป็นพื้นฐานนะครับก็จะมีตั้งแต่ระดับกระทรวงระดับ กรมนะครับระดับจังหวัดระดับอำเภอระดับตำบลนะครับมีมีมีทุกระดับ เพื่อที่จะรวบรวมแล้วก็สำรวจข้อมูล คุณภาพชีวิตของคนในชุมชนคนในหมู่บ้านแล้วเอามาประเมินผลนะครับเอามาประมวลผลว่า บรรลุความสำเร็จนะครับบรรลุเป็นความจำเป็นพื้นฐานมากน้อยแค่ไหนอันนี้ก็จะเป็นเครื่องมืออีกเครื่องมือหนึ่ง ในการประเมินผลการพัฒนาคุณภาพชีวิตของคนในชุมชน ในทุกปีนะครับซึ่งในตัวเนี้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะได้มีรายละเอียดให้ลองทำดูนะครับในในในหน่วยต่อไปนะครับ ถ้าสรุปแล้วอ่ะในกระบวนการพัฒนาชุมชนนะครับจะมีอยู่ทั้งหมดอยู่ห้าขั้นตอนนะครับขั้นตอนที่หนึ่ง ก็คือการศึกษาชุมชนใช่ไหมครับขั้นตอนที่หนึ่งก็คือการศึกษาชุมชน ขั้นตอนที่สองการให้การศึกษาชุมชนขั้นตอนที่สามคือการวาง การวางแผนงานโครงการ ขั้นตอนที่สี่ คือการดำเนินงานตามแผนงานโครงการและขั้นตอนที่ห้าคือการติดตามประมวลผลนะครับแล้วก็เราดูได้จาก ไดอะแกรมสุดท้ายนะครับในในสไลด์สุดท้ายเนี่ย นะครับ จะมีทั้งหมดห้าขั้นตอนด้วยกันนะครับ นี้เมื่อสักครู่นี้ที่ เมื่อสักครู่นี้ที่ ให้ บอกแล้วว่ามันจะมีเกี่ยวกับเรื่อง มีภาคเอกชนนะครับมีภาคเอกชนเข้ามาร่วม ที่เข้ามาร่วมดำเนินงานนะครับว่าเขาจะมี อะไร มาดำเนินการอย่างไรนะครับเกี่ยวกับเรื่องโครงการพัฒนาชุมชนอย่างยั่งยืนเนี่ยทำไมไม่มีเฉพาะภาค ราชการนะครับเรามีภาคเอกชนมาร่วมด้วยเดี๋ยวเรามาลองดูนะครับว่าทางภาคเอกชนเนี่ยนะครับทางภาคเอกชน ทางภาคเอกชนเนี่ยที่เขาจะมาร่วมดำเนินการในงานพัฒนาชุมชนเนี่ยมี วิธีการอย่างไรเดี๋ยวเรามีสั้นๆให้ดูนะครับ ก่อนที่จะหมดเวลาในเซสชั่นแรกเนี่ยเมื่อกี้มันเข้ามาแล้วว่าเหลืออีกสิบนาที <laughs> มันจะดีดเราออก <laughs> เดี๋ยวตอนนี้เดี๋ยวเราขอวันนี้ขอใช้ซูมไปก่อนนะครับเพราะว่าเอ่อ เดี๋ยว ที่เราจะมาใช้เนี่ยเดี๋ยวเราจะทดสอบดูอีกทีว่าอันไหนมันจะเสถียรมากกว่ากันนะครับเดี๋ยวเราลองมาดู การพัฒนาชุมชนอย่างยั่งยืนในภาคเอกชนบ้างครับว่าเขาทำกันอย่างไรนะครับ
วิถีของเรา ดิน น้ำ อากาศที่ดี คือชีวิต พืชผลทางการเกษตร คือลมหายใจ วิถีไทย วิถีเกษตรกรรม จากรุ่นสู่รุ่น สืบทอดกันมา จากการเกษตรแบบดั้งเดิม เพิ่มเติมทฤษฎีใหม่ สนับสนุนองค์ความรู้ทางด้านต่างๆ ก่อเกิดทักษะอาชีพ สู่การพัฒนาชุมชน ให้อยู่ดีมีสุขอย่างยั่งยืน ร่วมคิด ร่วมทำ อยู่ร่วมกัน เจริญร่วมกัน ก้าวไปด้วยกัน สร้างสรรค์สังคมคุณภาพในทุกที่ที่มีมิตรคน ร่วมสร้างประโยชน์ให้แก่ชุมชนและสังคม มีจิตสำนึกรักป่าและทรัพยากรธรรมชาติ สร้างสมดุลชีวิต ด้วยการเกษตรแบบผสมผสาน
ทำพวกฟักพวกอะไรพวกพริกอย่างนี้ครับทำไปเรื่อยๆเรื่อยๆ
รู้จักใช้ทรัพยากรอย่างคุ้มค่า
อ่าสวัสดีครับสวัสดีครับผมเป็นไงบ้างครับอ๋อกำลังทำน้ำหมักอยู่ครับพอดีได้ได้หอยเชอรี่มาก็เลยทำน้ำหมัก
สร้างความมั่นคงด้านอาหาร ด้วยเกษตรปลอดสารอาหารปลอดภัย เปิดแหล่งพบชุมชน ค้าขายของดี ตามวิถีพอเพียง เกิดการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ร่วมกัน สู่การพัฒนาอย่างยั่งยืน ทำดี สำนึกดี เบิกบาน พร้อมเปิดรับสิ่งใหม่ๆ แข็งแรง แจ่มใส ห่างไกลยาเสพติด ใส่ใจสุขภาพ เข้าถึงการรักษาพยาบาลอย่างเท่าเทียม สร้างเสริมคุณภาพชีวิตให้ดีขึ้น มีความสุขขึ้น ชุมชนเข้มแข็งอย่างยั่งยืน เรามุ่งมั่นพัฒนาคุณภาพชีวิตในทุกด้าน ร่วมอยู่ ร่วมเจริญ กลุ่มมิตรผล สร้างคุณค่า สร้างอนาคต
ครับ ที่นำเสนอไปเมื่อสักครู่นี้ เป็นบทบาทการพัฒนาชุมชนในภาคเอกชนที่เข้ามาร่วมดำเนินการเมื่อกี้ของบริษัทอะไรนะครับ ที่นำเสนอไปเมื่อสักครู่นี้ บริษัทอะไร ติ๊กตอก ติ๊กตอก
มิ มิตรพลไหมคะอาจารย์
ครับ มิตรผลน้ำตาลใช่ไหม โรงงานน้ำตาล
ค่ะ
โรงงานน้ำตาลมิตรผลนะครับ ก็ที่เป็นภาคเอกชนที่เข้ามาร่วมดำเนินการนะครับ อันนี้ก็จะเป็นนาทีสุดท้ายของเซสชั่นแรกแล้วที่เขาจะดีดเราออก <laughs> มันประมาณสี่สิบนาทีนะครับนี่สามสิบเก้านาทีกว่าแล้วครับแต่งั้นเดี๋ยวในช่วงนี้เดี๋ยวขอ end meeting ก่อนแล้วเดี๋ยวจะ เข้าโปรแกรมใหม่ นะครับเพื่อที่เราจะได้ต่อในภาคบ่ายนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวช่วงนี้ end meeting ไปก่อนเดี๋ยวจะเข้าโปรแกรมใหม่เดี๋ยวเข้าไป เดี๋ยวจะส่ง ลิงก์ไปให้ในกลุ่มไลน์แล้วเรารีบเข้ากันมานะครับเดี๋ยวช่วงบ่ายเราจะได้ต่อจะได้ มีภารกิจเราจะได้ไปทำกันให้เสร็จในช่วงบ่ายนี้นะครับอ่ะเดี๋ยวช่วงนี้ end meeting ก่อนสวัสดีครับเดี๋ยวเรามาพบกันใหม่ในช่วงต่อไป